เราตั้งใจจะวิจัยพัฒนาสินค้าของเราให้เป็นนวัตกรรมใหม่เพื่อช่วยผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะคะแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องปลอดภัยเป็นธรรมชาติได้ประสิทธิภาพและที่สำคัญค่ะจะช่วยผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงได้ในระยะยาวเพราะหากผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงทานยาไปเรื่อยๆก็จะมีผลข้างเคียงในระยะยาวค่ะ
ทำให้ร่างกายเราไม่ดูดซึมกลูโคสค่ะ แล้วก็ขับออกทางปัสสาวะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวช่วยชั้นดีที่ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียง
ทุกคนรู้ไหมคะว่าบนโลกของเราจะมีคนเสียชีวิตด้วยภาวะเบาหวานหนึ่งคนทุกๆห้าวินาทีค่ะแล้วก็มีคนที่ป่วยเป็นเบาหวานจำนวนหลายล้านคนในประเทศไทยนะคะอันนี้ยังไม่นับรวมคนที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงค่ะซึ่งถ้าเกิดเราปล่อยให้เรื้อรังไปเรื่อยๆก็จะเป็นบ่อกเกิดของโรคร้ายต่างๆมากมายเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีนวัตกรรมใหม่ที่เราคิดค้นและพัฒนาขึ้นมาค่ะคือ Mind Kombucha Gymnema ซึ่งเราตั้งใจพัฒนาขึ้นมาสำหรับผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงโดยเฉพาะเลยค่ะแอนต้องขอกระซิบนะคะว่าท้ายคลิปมีโปรโมชั่นดีๆช่วงเปิดตัวซึ่งพิเศษสุดๆเลยค่ะแต่ก่อนอื่นอยากจะขอเล่าที่มาที่ไปของ Mind Kombucha Gymnema ให้ทุกคนฟังกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแอนอัญชลีลิ้มเล็งเลิศผู้ก่อตั้ง Mind Kombucha และ Mind Kombucha Gymnema ค่ะบริษัทของเราบุกเบิกคอมบูชาในประเทศไทยมาหลายปีและได้ดูแลสุขภาพคนไทยมานะคะระยะที่ผ่านมาเราก็ได้มีโอกาสดูแลผู้ป่วยเบาหวานค่ะซึ่งมาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเราในตัวรส original น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ได้รับ feedback มาว่ามีอาการเบาหวานที่ดีขึ้นน้ำตาลลดลงค่ะจึงเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราพัฒนาสินค้าขึ้นมาค่ะเพราะจากการที่ทีมเราศึกษาค้นคว้าพบว่าน้ำตาลเป็นสาเหตุสำคัญในการเกิดโรคร้ายต่างๆมากมายนะคะหากเราปล่อยให้เรื้อรังไม่ว่าจะเป็นตาสูญเสียการมองเห็นชาตามปลายมือปลายเท้าไตวายหลอดเลือดหัวใจอุดตันเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเราจึงคิดว่าเราอยากจะพัฒนาสินค้าขึ้นมาที่ปลอดภัยมีประสิทธิภาพและก็ราคาไม่แพงสำหรับผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงค่ะ ทีมงานของเราเลยปรึกษาอาจารย์จี้นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านจุลินทรีย์และวิทยาศาสตร์อาหารจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเราตั้งใจจะวิจัยพัฒนาสินค้าของเราให้เป็นนวัตกรรมใหม่เพื่อช่วยผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะคะแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องปลอดภัยเป็นธรรมชาติได้ประสิทธิภาพและที่สำคัญค่ะจะช่วยผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงได้ในระยะยาวเพราะหากผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงทานยาไปเรื่อยๆก็จะมีผลข้างเคียงในระยะยาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจุลรัตน์เมากำเนิดค่ะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าอาจารย์จี้ก็ได้นะคะ หลังจากที่คุยกับคุณแอน แล้วก็ได้ลองทำการวิจัยแล้วค้นพบว่าในผักเชียงดา มีสารสำคัญที่ชื่อว่ากรดจิมเนมิก ในปริมาณสูง และสารตัวนี้มีองค์ประกอบโมเลกุลใกล้เคียงกับกลูโคสค่ะ แต่ไม่ใช่กลูโคสแล้วก็ไม่มีแคลอรี่ ซึ่งเมื่อร่างกายได้รับเข้าไปเนี่ย ร่างกายจะคิดว่ามันคือกลูโคสจะทำให้ร่างกายเราไม่ดูดซึมกลูโคสค่ะแล้วก็ขับออกทางปัสสาวะซึ่งถือว่าเป็นตัวช่วยชั้นดีที่ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงยิ่งเมื่อเรานำผักเชียงดามาหมักร่วมกับชาเขียวแล้วก็ชาอัสสัมด้วยจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพก็พบว่ากรดจิมเนมิกมีปริมาณที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ทำให้ผู้ที่ดื่มผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยได้ประโยชน์จากทั้งสารจิมเนมิกที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและก็สารสำคัญที่เกิดจากกระบวนการหมักที่ล้วนมีประโยชน์ต่อสุขภาพสำหรับคนที่เป็นเบาหวานค่ะ
ต้องบอกว่าแอนกับอาจารย์จี้มีความตั้งใจมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมนี้นะคะ โดยเราตั้งใจที่จะออกมาเป็นตัวช่วยให้กับผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง หรือผู้ที่ต้องการที่จะลดน้ำตาลที่จะเข้าสู่ร่างกายค่ะ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าน้ำตาลส่งผลกระทบร้ายแรงให้กับร่างกายของเรามากเลยนะคะ ดังนั้นแอนอยากจะมาบอกว่าแอนมี ห้า เหตุผลที่ทำไมทุกคนถึงควรจะดื่ม Mind Kombucha Gymnema ค่ะ ทำไมเราถึงต้องดื่ม Mind Kombucha Gymnema ห้า เหตุผลค่ะ ข้อแรกคือ Mind Kombucha Gymnema สามารถช่วยบล็อกน้ำตาลได้ค่ะ เรานำผักเชียงดามาหมักร่วมกับคอมบูชาค่ะ ทำให้เราได้สารที่เกิดโดยธรรมชาติที่เรียกว่ากรดจิมเนมิก ซึ่งกรดจิมเนมิกคำนี้นะคะ มีรากศัพท์มาจากภาษาฮินดูค่ะ แปลว่า sugar killer คือตัวฆ่าน้ำตาลค่ะ ดังนั้นเมื่อเรารับสารตัวนี้เข้าไปสู่ร่างกาย สารตัวนี้หรือว่ากรดจิมเนมิกจะมีโมเลกุลที่คล้ายกับกลูโคสค่ะ ดังนั้นเมื่อร่างกายรับเข้าไปก่อน ร่างกายก็จะคิดว่าเราได้กลูโคสเข้าไปเพียงพอแล้ว เมื่อเรารับประทานอาหารหรือกลูโคสเพิ่มเติมเข้าไป ก็จะขับกลูโคสส่วนเกินนั้นออกมาทางปัสสาวะค่ะ ข้อที่สองนะคะ ลดน้ำตาลสะสมในเลือดค่ะ ถ้าเกิดเราดื่ม Mind Kombucha Gymnema หนึ่งช็อตนะคะ ก่อนทานอาหาร ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ตัวกรดจินเนมิกนะคะก็จะเข้าไปในต่อมรับรสของเรา ทำให้เมื่อเรารับประทานอาหารที่มีรสหวาน เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้อร่อยอย่างที่คิดค่ะ ทำให้เรารับประทานอาหารที่มีรสหวานน้อยลง ทานของหวานลดน้อยลง เมื่อเราดื่ม Mind Kombucha Gymnema เป็นประจำไปเรื่อยๆ ก็ช่วยลดการทานน้ำตาล แล้วก็ยังมีกรดจิมเนมิกที่ไปลดการดูดซึมของกลูโคสด้วย ทำให้น้ำตาลสะสมในเลือดของเราลดลงในที่สุดค่ะ เหตุผลที่สามนะคะ คือสร้างเบต้าเซลล์ในตับอ่อนค่ะ ทำให้มีการผลิตอินซูลินที่ดีขึ้น ต้องบอกว่าใน Mind Kombucha ที่มีการหมักร่วมกับผักเชียงดา ก็จะมีกรดจินเนมิกที่เกิดขึ้น กรดจินเนมิกนะคะ ยังมีสิ่งสำคัญที่เป็นประโยชน์ก็คือ ช่วยซ่อมแซมและสร้างเบต้าเซลล์ในตับอ่อนค่ะ ทำให้ตับอ่อนผลิตอินซูลินได้ดีขึ้น เมื่ออินซูลินดีขึ้น ก็จะทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นเช่นกันค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมี ต้องบอกว่าในกระบวนการหมักของเราก็คือเรานำชาเขียว ชาอัดสำแล้วก็ผักเชียงดามาหมักนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเราที่เราคัดเลือกขึ้นมาเป็นออร์แกนิกทั้งหมด แล้วก็มีการผลิตพัฒนาหมักโดยวิธีการทางธรรมชาติค่ะทำให้เราได้รับสารสำคัญ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีนะคะ และที่สำคัญเราตั้งใจจะหมักจนกระทั่งไม่เหลือน้ำตาลเลยนะคะ ในคอมบูชา ทำให้ผู้ที่รับประทานไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลเลยค่ะเราได้มีการตรวจสอบคุณภาพแล้วว่าเราไม่เหลือน้ำตาลเลย มีแคลอรี่เป็นศูนย์ค่ะ นอกจากนั้นเรายังได้ประโยชน์จากคอมบูชาค่ะทำให้เราได้รับสารที่มีประโยชน์ทั้งในเรื่องของการบล็อกน้ำตาล ในเรื่องการดูแลตับ ดูแลลำไส้ ช่วยเรื่องของระบบขับถ่าย ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังของผู้ป่วยเบาหวานด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ ห้า เป็นการดูแลสุขภาพโดยครบวงจรค่ะ ต้องบอกว่า Mind Kombucha Gymnema มีการตั้งใจพัฒนาขึ้นมาให้ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของการผลิตนะคะ มาตรฐานของการวิจัย มีการตรวจสอบคุณภาพ เราได้รับมาตรฐานในเรื่องของ อย. ฮาลาลนะคะ และยังมีผลตรวจคุณภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรดจินนามิกนะคะ และสารที่มีประโยชน์มากมายอีก สิบเจ็ด อย่างด้วยกันค่ะ ที่ได้จากการหมัก Mind Kombucha Gymnema ค่ะ
งานวิจัย Mind Kombucha Gymnema ที่เกิดจากความตั้งใจของ Mind Kombucha และของทางคณะของเรานะคะ ที่อยากจะทำผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูง โดยทางเราเนี่ยได้ทำงานร่วมกันมานานกว่าหลายเดือนกว่าจะได้สูตร และก็กรรมวิธีการผลิตที่มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะเชิญชวนผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพเรื่องน้ำตาลนะคะ ให้ลองดื่ม Mind Kombucha Gymnema เป็นประจำทุกวันค่ะ
สำหรับคนที่สนใจ Mind Kombucha Gymnema นะคะ ตอนนี้ทางแบรนด์ของเราก็มีโปรโมชั่นเปิดตัวค่ะ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นพิเศษที่สุดนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดค่ะ แล้วก็มาดูแลสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกัน Mind Kombucha Gymnema นะคะ รับประทานเพียงครั้งละหนึ่งช็อตค่ะ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก่อนทานอาหารค่ะ เพื่อบล็อกน้ำตาลไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ ปกตินะคะ หนึ่ง ขวดราคา สองร้อยห้าสิบ บาท โปรโมชั่นเปิดตัวลดเหลือเพียง หนึ่ง ขวด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ หรือจะซื้อ สาม ขวดในราคาเพียง สอง ขวดนะคะ คือ ห้าร้อย บาทจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมมาดูแลสุขภาพด้วยกัน ลดน้ำตาล ลดโรคร้ายที่จะมาสู่เราค่ะ
ลดน้ำตาลในเลือด ดูแลสุขภาพเบาหวานครบวงจร ไม่พึ่งพาสารเคมี มายคอมบูชา เจมเนมา